หนึ่งนาทีกับกปถ.
พฤติกรรมการขับรถของผู้หญิงที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งควรหลีกเลี่ยงได้แก่ การทำกิจกรรมอื่นในขณะขับรถ เช่นการแต่งหน้าขณะรถติด ซึ่งทำให้ขาดสมาธิในการขับขี่ที่ปลอดภัย นอกจากนี้ การขาดความรู้ด้านกลไกการทำงานของเครื่องยนต์ในเบื้องต้น ไม่เข้าใจสัญญาณไฟบนหน้าปัดรถ และขาดทักษะในการแก้ไขปัญหาฉุกเฉิน ซึ่งก็ล้วนเป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่ควรจะเรียนรู้เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัย นอกจากนี้ผู้ขับขี่บางราย อาจจะขาดการจัดระเบียบสิ่งของในรถโดยอาจจะวางสิ่งของที่กลิ้งได้ อย่างเช่นรองเท้า ขวดน้ำ ตลับแป้ง ลิปสติก ไว้บนตักในขณะขับรถ หรือใต้เบาะคนขับ เมื่อต้องหยุดรถกระทันหัน สิ่งของเหล่านี้อาจจะเข้าไปติดใต้แป้นเบรก ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ทางที่ปลอดภัยควรจะเลือกสวมรองเท้าที่เหมาะสม เพื่อป้องกันรองเท้าลื่น หรือเข้าไปค้างใต้แป้นเบรก ทำให้ไม่สามารถหยุดรถได้ทันในสถานการณ์ฉุกเฉิน และอาจนำมาซึ่งอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงค่ะ ช้าลงอีกนิดชีวิตปลอดภัย
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม